ไม่เป็นความจริงครับ เราก็ยังทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับ หัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ก็ได้ถามกระทู้ไปในสภา แล้วสิ่งที่ผมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องมองว่าเป็นเรื่องของระบบนะครับ ไม่ได้มองที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำให้กลายเป็น เรื่องที่เกิดความสะใจหรือว่าอะไรลักษณะอย่างนั้น แต่ต้องการที่จะพูดว่าไอ้ระบบที่มันควรที่จะมีความเสมอภาคกันของคนที่โดนกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับ รวมถึงคนที่ต้องลี้ภัยไปหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย พี่ประวีนเป็นต้น ญี่ปุ่นนะครับ ฝรั่งเศส เยอรมันนะครับ ก็มีหลายท่านที่แสดงออกความคิดเห็นทางการเมือง แล้วก็ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ รวมถึงพี่น้องหลายคนที่ยังอยู่ในคุก หรือต้องไปเสียชีวิตอยู่ในต่างประเทศ ก็ควรที่จะได้รับโอกาสในการกลับเข้าสู่กระบวนการอย่างเท่าเทียมกัน นั่นก็คือสาเหตุที่เราพยายามที่จะดันเรื่องเกี่ยวกับนิรโทษกรรมนะครับ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียม และไม่ได้ต้องการที่จะเน้นว่าจะสนับสนุนบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือโจมตีบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ไม่ต้องการให้เห็นประเทศไทยเป็น นิติรัฐของอภิสิทธิชนนะครับ ก็คล้ายๆกับคำพูดของอาจารย์ธงชัยที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บี บี ซี เอาไว้ ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะ ทำงานตรงนี้ให้ให้ไปข้างหน้าให้ได้นะครับ
ภาพจำตอนนี้เหมือนคนยังจำว่าพรรคก้าวไกลไม่กล้าแตะประเด็นเรื่องของคุณทักษิณมีการไปเปรียบเทียบกับสวด้วยว่าสวอาจจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านได้มากกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมองยังไงครับ
คืออายุเวลาตอนนี้มันไม่เท่ากัน <laughs> เรายังมีเวลาในการทำงานนะครับ การทำงานที่มีประสิทธิภาพไม่ได้หมายความว่าใครทำก่อนทำหลัง แต่ประสิทธิภาพในการทำงานคือใครทำงานได้ตรงเป้าหมายมากกว่ากัน ถ้าวุฒิสภาเห็นว่าเวลาที่เหมาะสมคือตอนนี้นะครับ แล้วอาจจะทำก่อนพรรคก้าวไกล การทำก่อนฝ่ายค้าน ก็เป็นสิทธิ์ของทางวุฒิสภาที่จะใช้ตรงนั้น แต่ที่น่าแปลกก็คือ ก็เข้าใจว่าประชุมกันมาหลายปีก็เพิ่งเห็นครั้งแรกใช่ไหม ไม่เคยทำ ไม่ใช่มีการตรวจสอบรัฐบาลมาก่อน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องตั้งคำถามกลับไปนะครับ แต่ของเราเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกปี แล้วก็ไม่เคยทำให้ประชาชนผิดหวังทุกปี อย่างน้อยก็เต็มที่เท่าที่เราทำได้อยู่แล้ว ไม่มีการออมมือนะครับ